ตอนที่สอง ตัวอย่างของจริยธรรมขั้นพื้นฐาน ข้อที่หนึ่ง อัสซิดกุ ความสัตย์จริง นิยามของคำว่าความสัตย์จริง ความสัตย์จริงหมายถึงการพูดจริง เป็นการพูดที่ตรงกับสภาพความเป็นจริง และข้อเท็จจริงที่ปรากฏ และคนที่พูดจริงคือคนที่พูดตรงกับความเชื่อของตน ความสัตย์จริงครอบคลุมทั้งคำพูดและการกระทำ ความสัตย์จริงมีหลายชนิดได้แก่ หนึ่ง สัตย์จริงในด้านคำพูด หมายความว่าเขาผู้นั้นจะต้องไม่พูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริง และเมื่อบอกเล่าแก่คนอื่น ก็จะไม่บอกเล่าในสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นจริง สอง สัตย์จริงในด้านความต้องการและการเจตนา ซึ่งจะขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ใจของแต่ละคน โดยที่มุสลิมแต่ละคนจะไม่พูดหรือกระทำในสิ่งใดนอกจากหวังความโปรดปรานและผลบุญจากอัลลอฮ์เท่านั้น สาม สัตย์จริงในด้านการปฏิสัมพันธ์ที่พึงปฏิบัติต่อกันในหมู่มนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย การกู้หนี้ยืมสิน การมีหุ้นส่วนต่างๆ และอื่นๆ โดยไม่มีการหลอกลวง ต้มตุ๋น หรือปลอมแปลง สี่ สัตย์จริงในคำมั่นสัญญา เมื่อให้คำมั่นสัญญากับผู้ใด เขาก็ปฏิบัติตามสัญญานั้นจนสำเร็จลุล่วง เพราะการผิดสัญญาเป็นลักษณะหนึ่งของการกลับกลอก ห้า สัตย์จริงในสภาพการต่างๆ ไม่แสดงออกโดยการตบตาผู้อื่น และไม่พยายามไขว่คว้าในสิ่งที่ไม่ใช่ของตน เนื่องจากคำกล่าวของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่า อัลมุตะชับบิอุบิมาลัมยุอตะกะลาบิซิซาบัยซูริน ความว่าผู้ที่ทำเป็นแอบอ้างในสิ่งที่ตนเองไม่ได้ครอบครอง ก็เสมือนกับผู้ที่หลอกลวง ก็เสมือนกับผู้ที่หลอกลวงผู้อื่น โดยการสวมเสื้อผ้าสองตัว นักวิชาการได้ให้ความเห็นไว้สองนัยยะ หนึ่ง ผู้ที่ทำตนเป็นผู้มั่งมี เช่นใส่เสื้อผ้าสวยๆ เพื่อโอ้อวด โดยที่สิ่งนั้นไม่ใช่ของตน เปรียบเสมือน ผู้ที่ใส่เสื้อผ้าสองตัว เพื่อต้องการหลอกลวงผู้อื่น สอง ผู้ที่รับประทานสิ่งที่เจ้าของไม่อนุญาต เสมือนกับผู้ที่ใส่เสื้อผ้าของผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต สถานะของความสัตย์จริงในบทบัญญัติของอิสลาม ความสัตย์จริงเป็นสุดยอดของความประเสริฐ และเป็นรากฐานของจริยธรรมอันดีงาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงมีบัญชาในคัมภีร์ของพระองค์ ให้ผู้ศรัทธามีจริยธรรมที่ดีงาม และทรงกล่าวและทรงกล่าวชมเชยบรรดาผู้สัตย์จริง ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮะวะกูนูมะอัศศอดิกีน ความว่า โอศรัทธาชนทั้งหลาย พึงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด และจงอยู่กับ และจงอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่สัตย์จริงเถิด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมให้เป็นผู้สัตย์จริง และได้ชี้แจงว่าความสัตย์จริงเป็นบ่อเกิดของความดีงามทั้งหลาย และจะทำให้บรรลุถึงสถานะของบรรดาผู้ทรงคุณธรรม ท่านกล่าวว่า อะลัยกุมบิศซิดกิ ฟะอินนัสซิดกะยะฮดีอิลัลบิร วะอินนัลบิรยะฮดีอิลัลญันนะฮ์ วะมายะซาล วะมายะซาลุรรจุล ยัศดุกุวะยะตะฮัรรัสซิดกะ ฮัตตายุกตะบะอินดัลลอฮิซิดดีกา วะอียากุมวัลกะซิบ ฟะอินนัลกะซิบะยะฮดีอิลัลฟุญูร วะอินนัลฟุญูรยะฮดีอิลันนาร วะมายะซาลุรรจุลยักซิบ วะยะตะฮัรรัลกะซิบ ฮัตตายุกตะบะอินดัลลอฮิกัซซาบะ ความว่า ท่านทั้งหลายจงตั้งมั่นบนความสัตย์จริง เพราะความสัตย์จริงจะนำพาไปสู่ความดี และความดีจะนำพาไปสู่สวนสวรรค์ และบุคคลหนึ่งนั้นจะตั้งมั่นอยู่ในความสัตย์จริง จนกระทั่งได้ถูกบันทึกณที่อัลลอฮ์ว่าเขาเป็นคนสัตย์จริง และพวกท่านจงหลีกห่างจากการพูดเท็จ เพราะการพูดเท็จจะนำพาไปสู่ความชั่ว และแท้จริงความชั่วจะนำพาไปสู่นรก และบุคคลนั้นจะตั้งมั่นอยู่บนความเท็จ จนกระทั่งเขาถูกบันทึกณที่อัลลอฮ์ว่าเป็นจอมโกหก มีอายะห์อัลกุรอานหลายอายะห์ที่กล่าวถึงความสัตย์จริง ส่งเสริมให้มีความสัตย์จริง และชมเชยผู้ที่ตั้งมั่นอยู่บนความสัตย์จริง ตัวอย่างเช่น มินัลมุมินีนริจาลุนศอดะกูมาอาฮะดุลลอฮะอะลัยฮิ ฟะมินฮุมมันกฎอนะฮบะ วะมินฮุมมันยันตะซิร วะมาบัดดะลูตับดีลา ลิยจซิยัลลอฮุศศอดิกีนบิซิดกิฮิม วะยุอัซซิบัลมุนาฟิกีนอินชาอะอวยะตูบะอะลัยฮิม อินนัลลอฮะกานะฆอฟูรรอฮีมา ความว่าในหมู่ผู้ศรัทธามีบุรุษผู้มีสัจจะต่อสิ่งที่พวกเขาได้สัญญาต่ออัลลอฮ์เอาไว้ ดังนั้นในหมู่พวกเขามีผู้ปฏิบัติตามสัญญาของเขา และในหมู่พวกเขา มีผู้ที่ยัง รอคอยการตายชะฮีด และพวกเขามิได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด เพื่ออัลลอฮ์จะได้ทรงตอบแทนบรรดาผู้ที่มี ความสัตย์จริง ในความซื่อสัตย์ของพวกเขา และอัลลอฮ์ได้ตรัสอีกว่า กาลอัลลอฮุฮาซาเยามุยันฟะอุศศอดิกีนซิดกุฮุม ละฮุมญันนาตุนตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮาร คอลิดีนฟีฮาอะบะดะ รฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรฎูอันฮุ ซาลิกัลฟาวซุลอะซีม ความว่า นี่แหละ คือวันที่ความสัตย์จริงของพวกเขาจะอำนวยประโยชน์แก่บรรดาผู้ที่พูดจริง พวกเขาจะได้รับการตอบแทนด้วยสวนสวรรค์ที่มีแม่น้ำต่างๆหลายสายไหลอยู่ด้านล่างของสวรรค์เหล่านั้น โดยที่พวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล ในสภาพที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัย ในสภาพที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัยในพวกเขา และพวกเขาก็จะพึงพอต่อการตอบแทนของพระองค์ นั่นแหละคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ผลลัพธ์ของความสัตย์จริง ความสัตย์จริงเป็นสิ่งที่บ่งชี้ถึงความเที่ยงตรง และความปลอดภัยของมนุษย์ เมื่อใดที่ผู้คนทราบว่าบุคคลใดเป็นคนสัตย์จริง ผู้คนทั้งหลายก็จะเชื่อและไว้วางใจในคำพูดของเขา และจะได้รับประโยชน์ จากคำตักเตือนและคำสั่งสอนของเขา และผู้คนก็จะรู้สึกอบอุ่นใจและปลอดภัยเมื่อได้อยู่กับเขา ดังนั้นเมื่อความสัตย์จริงได้แผ่ขยายในหมู่สังคมของมนุษย์แล้ว ผู้คนก็จะมีความเชื่อมั่นในการถ่ายทอดวิชาความรู้ และข่าวสารต่างๆ และไว้ใจในคำมั่นสัญญา และเมื่อใด ที่การโกหกได้แพร่ระบาด ก็จะไม่มีใครเชื่อใจและไว้ใจใคร ทั้งในการค้าขาย การทำสัญญา ตลอดจนการปฏิสัมพันธ์ในสังคม ซึ่งจะก่อให้เกิดความขัดแย้งและการทะเลาะเบาะแว้งขึ้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ชี้แจงผลลัพธ์บางส่วนของความสัตย์จริง ท่านกล่าวว่า อัสซิดกุ ตอมะนีนะ ความว่า ความสัตย์จริงเป็นความสงบของจิตใจ เป็นเพราะความสงบและความผ่อนคลายของจิตใจของผู้สัตย์จริง และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้อธิบายในหะดีษอื่นอีกว่า ความสัตย์จริงเป็นบ่อเกิดของความสิริมงคล และเพิ่มพูนความดี ท่านกล่าวว่า ความว่า คนซื้อและคนขายมีสิทธิ์ที่จะเลือก ตราบใดที่ยังไม่แยกจากกัน หากทั้งคู่มีความสัตย์จริง และชี้แจงตามตรง ทั้งสองก็จะได้รับความมีบารอกะห์ในการซื้อขายของเขาทั้งสอง แต่หากทั้งสองโกหกและปกปิด บารอกะห์ในการซื้อขายของทั้งสองก็จะมาลายหายไป นี่คือผลที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ส่วนในวันอาคิเราะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อินนัสซิดกะยะฮดีอิลัลบิร วะอินนัลบิรยะฮดีอิลัลญันนะห์ วะมายะซาลุรรจุลุยัศดุกุวะยะตะฮัรรัสซิดกะฮัตตายุกตะบะอินดัลลอฮิกัซซาบะ ความว่าแท้จริงความสัตย์จริงจะนำพาไปสู่ความดี และความดีจะนำพาไปสู่สวนสวรรค์ และบุคคลหนึ่งนั้นจะตั้งมั่นอยู่บนความสัตย์จริง จนกระทั่งได้ถูกบันทึกนะที่อัลลอฮ์ว่าเขาเป็นผู้สัตย์จริง และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอีกว่า มันสะอัลลอฮะชะฮาดะตะมินกัลบิฮิศอดิกันบัลละกะฮุลลอฮุมะนาซิลัชชุฮะดะวะอินมาตะอะลาฟิราชิฮิ ความว่าผู้ใดขอต่ออัลลอฮ์ผู้ใดขอต่ออัลลอฮ์ให้ได้ตายชะฮีดด้วยความสัตย์จริงจากใจของเขา อัลลอฮ์ก็จะทรงยกสถานะของเขาให้อยู่ในระดับของผู้ตายชะฮีด ถึงแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตอยู่บนที่นอนของเขาก็ตาม ข้อที่สอง อัลฮะยาอุ ความละอาย นิยามความหมายของคำว่าความละอาย ความละอายหมายถึงจริยธรรมประเภทหนึ่ง ที่กระตุ้นให้ละทิ้งสิ่งที่น่ารังเกียจ และยับยั้งความบกพร่องในหน้าที่อันพึงปฏิบัติต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ข้อแตกต่างระหว่างความละอายกับความขวยเขิน ความละอายเป็นอาการที่บ่งชี้ถึงจิตใจที่สะอาดและรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่เสมอ เพราะความละอายจะยับยั้งบุคคลหนึ่งจากการกระทำหรือคำพูดที่น่ารังเกียจ เพื่อป้องกันการถูกประณามและตำหนิ แต่ความละอายไม่ได้เป็นสิ่งปิดกั้นจากการพูดความจริง หรือการแสวงหาความรู้ หรือการสั่งสอนผู้คนให้ทำความดี หรือยับยั้งพวกเขาจากการทำความชั่ว ส่วนความขวยเขิน คือสิ่งที่ปิดกั้นบุคคล ไม่ให้ทำหน้าที่ในการสั่งสอนผู้คนให้ทำความดี หรือยับยั้งพวกเขาจากการทำชั่ว หรือไม่กล้าแม้กระทั่งการซักถามเพื่อแสวงหาความรู้ สถานะของความละอายที่ระบุในบทบัญญัติของอิสลาม ความละอายเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา ดังคำกล่าวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่า อัลอีมานุบิดอุนวะซะบอูนะ เอาบิดอุนวะซิตตูนะ ชุอบะตัน อัฟฎอลุฮา ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัดนาฮา อิมาตะตุลอะซาอานิตตอรีก วัลฮะยาอุ ชุอบะตุนมินัลอีมาน ความว่าการศรัทธานั้นมีเจ็ดสิบกว่าแขนง หรือหกสิบกว่าแขนง สูงสุดคือคำว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพสักการะอย่างแท้จริง นอกจากอัลลอฮ์ และที่ต่ำสุดคือการขจัดสิ่งที่เป็นอันตรายออกจากทางสัญจร และความละอายเป็นแขนงหนึ่งของการศรัทธา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัลฮะยาอุมินัลอีมาน วัลอีมานุฟิลญันนะฮ์ วัลบะดาอุมินัลญะฟา วัลญะฟาอุฟินนาร์ ความว่า ความละอายเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา และที่พำนักของผู้ศรัทธาคือสวนสวรรค์ และความหยาบคายเป็นส่วนหนึ่งของความหยาบกระด้าง และที่พำนักของผู้ที่หยาบกระด้างคือนรก และเนื่องจากความละอายมีอิทธิพลอันยิ่งใหญ่ต่อชีวิตมุสลิม โดยที่มันจะนำพาเขาสู่ความดีต่างๆ และช่วยทำให้เขาออกห่างจากความชั่วต่างๆ แท้จริงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัลฮะยาอุคอยรุนกุลลุฮู ความว่าความละอายเป็นความดีงามทั้งหมด และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัลฮะยาอุลายะตีอิลลาบิค็อยริน ความว่าความละอายนั้นจะไม่นำสิ่งใดมานอกจากความดีงามเท่านั้น ผลลัพธ์ที่ได้รับจากความละอาย ความละอายจะนำมาซึ่งความดีงาม หลีกห่างจากความชั่ว จะหักห้ามบุคคลจากการบกพร่องในการขอบคุณอัลลอฮ์ พระผู้ทรงประทานความโปรดปรานแก่เขา และรักษาไว้ซึ่งสิทธิต่างๆของพระองค์ ขณะเดียวกัน ความละอายจะหักห้ามบุคคลไม่ให้กระทำหรือพูดในสิ่งที่น่ารังเกียจ และจะนำพาบุคคลนั้นสู่การประพฤติปฏิบัติสิ่งที่ดีงาม และเป็นที่พอใจของผู้อื่น และเมื่อใดที่บุคคลใดขาดจริยธรรมด้านความละอาย เขาก็จะกลายเป็นคนที่หยาบกระด้าง ไม่สุภาพ จะกระทำสิ่งที่น่ารังเกียจต่อหน้าสาธารณชน โดยไม่คำนึงถึงผู้ใดทั้งสิ้น ไม่รู้สึกกังวลกับคำพูดของผู้คน เกี่ยวกับความประพฤติของเขา และไม่สนใจกับการตำหนิของผู้คน ตัวอย่างของความละอายของบรรดานบี อะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลาม หนึ่ง ความละอายของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม อัลบุคอรีและมุสลิมได้บันทึกรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านกล่าวว่า ความว่า ในสมัยก่อน พวกบะนูอิสรออีล จะร่วมกันเปลือยกายอาบน้ำ โดยต่างคนต่างมองซึ่งกันและกัน แต่ท่านนบีมูซาจะปลีกตัวออกไปอาบคนเดียว เนื่องจากความละอาย พวกเขาเหล่านั้นจึงพูดว่า ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่า สาเหตุที่มูซาไม่มาอาบน้ำร่วมกับพวกเรา เพราะเขาอับอาย ที่มีลูกอัณฑะใหญ่ผิดปกติ อยู่มาวันหนึ่ง มูซาได้ไปอาบน้ำตามปกติ และเขาก็วางเสื้อผ้าของเขาลงบนโขดหิน ทันใดนั้น โขดหินนั้นได้หนีไปพร้อมกับเสื้อผ้าของเขา ดังนั้นมูซาจึงรีบกระโจนตามก้อนหินไป พลันร้องตะโกนว่า เอาเสื้อของฉันมาโอ้เจ้าโขดหิน จนกระทั่งพวกบะนูอิสรออีลได้มองไปยังร่างของมูซา และพวกเขาก็กล่าวว่า ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ มูซาไม่ได้มีตำหนิใดๆเลย และมูซาก็หยิบเอาเสื้อของตน และทุบตีโขดหินนั้น ท่านอบูฮุรอยเราะห์กล่าวว่า ขอสาบานด้วยพระนามของอัลลอฮ์ แท้จริง ได้เกิดร่องรอยการทุบตีที่โขดหินจำนวนหกหรือเจ็ดครั้ง สอง ความละอายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนที่ละอายมากที่สุด ท่านจะละอายยิ่งกว่าเด็กสาววัยรุ่น ที่หลบซ่อนอยู่หลังม่านที่บ้านของนางเสียอีก อัลบุคอรีและมุสลิม ได้บันทึกจากท่านอบูไซด์อัลคุดรี รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า กานันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัชัดดะฮะยาอันมินัลอัซราอิฟีคิดริฮา ฟะอิซารอาชัยอันยักรุฮุฮุ อารัฟนาฮูฟีวะจฮิ ความว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นผู้ที่ละอายยิ่งกว่าหญิงสาวที่อยู่หลังม่านเสียอีก ซึ่งเมื่อท่านเห็นสิ่งใดที่ไม่พอใจ เราก็จะทราบได้จากสีหน้าของท่าน ข้อที่สาม อัลอามานะตุ ความรับผิดชอบ นิยามของคำว่า อัลอามานะ อัลอามานะห์หมายถึง หน้าที่รับผิดชอบของบุคคลหนึ่ง ในการดูแลรักษาสิทธิของอัลลอฮ์และสิทธิของมนุษย์ด้วยกัน สถานะของอามานะห์ที่ระบุไว้ในบทบัญญัติของอิสลาม อามานะห์เป็นสิ่งบังคับทางศาสนาประการหนึ่ง ซึ่งการศรัทธาของบุคคลหนึ่งจะไม่สมบูรณ์นอกจากเขาต้องดำรงอามานะห์หรือความรับผิดชอบเอาไว้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ให้มุสลิมดำรงรักษาความรับผิดชอบดังที่อัลลอฮ์ตรัสเอาไว้ดังดำรัสของพระองค์ที่ว่า อินนัลลอฮะยะมุรุกุมอันตุอัดดุลอามานะติอิลาอะฮลิฮา ความว่า แท้จริงอัลลอฮ์ทรงสั่งใช้พวกเจ้าให้ส่งคืนอามานะห์สิ่งที่ได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบและดูแลรักษาแก่ผู้เป็นเจ้าของ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงแจ้งว่าคำสั่งต่างๆของพระองค์ที่เกี่ยวกับสิทธิของพระองค์หรือสิทธิของบรรดาบ่าวของพระองค์ล้วนเป็นอามานะห์ที่จำเป็นจะต้องปฏิบัติด้วยความซื่อสัตย์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า อินนาอะรัดนัลอามานะตะอะลัสสมาวาติวัลอัรฎิวัลญิบาล ฟะอะบัยนะอันยัฮมิลนะฮาวะอัชฟักนะมินฮา วะฮะมะละฮัลอินซานุอินนะฮูกานะฎะลูมันญะฮูลา แท้จริง เราได้มอบหมายอามานะห์ความรับผิดชอบแก่บรรดาชั้นฟ้าแผ่นดินและขุนเขา แต่พวกมันปฏิเสธที่จะแบกรับเอาไว้ เพราะกลัวว่าจะรับผิดชอบไม่ไหว แต่มนุษย์กลับยอมรับที่จะแบกรับมัน แท้จริง มนุษย์เป็นผู้อธรรมต่อตนเองและงมงายยิ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้เชื่อมโยงอามานะห์กับการศรัทธา ท่านกล่าวว่า ลาอีมานะลิมันลาอามานะตะละฮู วะลาดีนะลิมันลาอะฮดะละฮู ความว่าไม่มีการศรัทธาใดๆสำหรับผู้ที่ไม่มีอามานะห์และไม่มีศาสนาสำหรับผู้ที่ไม่ยึดมั่นในพันธสัญญา และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังถือว่าการทำลายความน่าเชื่อถือ อัลคียานะห์เป็นลักษณะของการกลับกอก ท่านกล่าวว่า อายะตุลมุนาฟิกิซะลาซุน อิซาฮัดดะซะกะซะบะ วะอิซาวะอะดะอัคลฟะ วะอิซะตุมินะคานะ ความว่า สัญลักษณ์ของผู้กลับกลอกมุนาฟิกมีสามประการ คือ เมื่อเขาพูดเขาก็โกหก เมื่อเขาสัญญา เขาก็ผิดสัญญา เมื่อเขาได้รับความไว้วางใจ เขาก็บิดพลิ้ว อามานะห์เป็นคุณลักษณะของบรรดานบีอะลัยฮิมุสศอลาตุวัสสลาม ซึ่งนบีทุกท่านจะพูดกับประชาชาติของตนว่า อินนีละกุมรอซูลุนอามีน ความว่าแท้จริงฉันเป็นศาสนทูตคนหนึ่งของพวกท่านที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้ ด้านต่างๆของอามานะห์ อามานะห์ความรับผิดชอบจะครอบคลุมทุกๆด้านของการดำเนินชีวิต และส่วนหนึ่งของด้านต่างๆเหล่านั้นได้แก่ ด้านวิทยาการและความรู้ ส่วนหนึ่งของอามานะห์ด้านวิทยาการและความรู้คือการถ่ายทอดวิทยาการและความรู้อย่างตรงไปตรงมา ไม่ปกปิดบิดเบือนหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไข และจะอ้างอิงพาดพิงคำพูดต่างๆ ไปยังเจ้าของคำพูดที่แท้จริง โดยไม่มีการแอบอ้างเอาคำพูดของคนอื่นมาเป็นของตน สอง ด้านการปกครอง ส่วนหนึ่งของอามานะห์ด้านการปกครอง คือการมอบสิทธิต่างๆแก่เจ้าของสิทธิอย่างชอบธรรม มอบหมายการงานแก่ผู้ที่เหมาะสมกับประเภทของงาน ปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์จากความประสงค์ร้ายของผู้ใดก็ตาม ดูแลรักษาทรัพย์สิน ร่างกายและสติปัญญาของประชาชน ในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อิซาฎุยอะติลอามานะตุฟันตะซิริสซาอะฮ์ กีละวะกัยฟะอิฎออะตุฮายารอซูลัลลอฮ์ กาละ อิซาอุสนิดัลอัมรุลิฆอยริอะฮลิฮิฟันตะซิริสซาอะฮ์ ความว่า เมื่ออามานะห์สูญหายไป ก็จงรอคอยวันสิ้นโลกเถิด มีคนถามท่านว่า และอามานะห์จะหายไปได้อย่างไรโอโอท่านรอซูลุลลอฮ์ ท่านตอบว่า เมื่อภารกิจความรับผิดชอบถูกมอบหมายให้แก่คนที่ไม่มีความเหมาะสม ก็จงรอคอยวันสิ้นโลกเถิด สาม ด้านอวัยวะต่างๆของร่างกาย อามานะห์ที่มีต่ออวัยวะต่างๆของร่างกาย คือการปกป้องส่วนต่างๆของร่างกาย จากการกระทำใดๆ ที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ ดังนั้น หูต้องไม่แอบฟังคำพูดของคนอื่น หรือตาต้องไม่จ้องไปยังสิ่งที่ไม่อนุญาตให้มอง และการนำพาอวัยวะทุกส่วน สู่สู่ภารกิจที่จำเป็นต้องปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการทำอิบาดะห์หรือการภักดีต่ออัลลอฮ์ สี่ ด้านความลับ หมายถึงความลับที่ผู้คนไว้วางใจให้ช่วยปกปิดหรือรักษาไว้ ดังนั้น จึงเป็นอามานะห์ที่จำเป็นต้องปกปิดหรือไม่เปิดเผยแก่คนอื่น ห้า ด้านการเป็นพยานและให้คำปรึกษา อามานะห์ด้านการเป็นพยาน กระทำได้ด้วยการเป็นสักขีพยาน ที่ตรงตามความเป็นจริง และเป็นพยานอย่างไม่บิดเบือน หรือเปลี่ยนแปลง หรือเติมแต่ง หรือตัดทอน ส่วนในด้านการให้คำปรึกษา กระทำได้ ด้วยการให้คำตักเตือนและแนะนำให้แก่ ผู้ขอคำปรึกษา ในหะดีษกล่าวว่า อัลมุสตาชารุ มุตะมะนุน ความว่า ผู้ให้คำปรึกษานั้น เป็นที่ไว้วางใจ และผู้หนึ่งผู้ใด ให้คำแนะนำเรื่องหนึ่งเรื่องใดแก่ผู้หนึ่ง โดยที่เขาทราบดีว่า คำแนะนำของบุคคลอื่นถูกต้องกว่า ก็เท่ากับเขาได้ทรยศต่อผู้นั้นแล้ว หก ด้านตำแหน่งหน้าที่และการงาน ส่วนหนึ่งของการมีอามานะห์ในตำแหน่งหน้าที่การงาน คือการปฏิบัติหน้าที่อย่างประณีตและมีความชำนาญ อัลบุคอรี รอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้เขียนหัวข้อในหนังสืออะห์กามว่า บรรดาผู้เป็นเสมียนควรต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์และมีสติปัญญา เจ็ด ธุรกรรมทางการค้าและการซื้อขาย ส่วนหนึ่งของการมีอามานะห์ด้านการค้า คือการไม่ฉ้อโกง และทุจริตในการตวง วัด ชั่ง และต้องชี้แจงถึงข้อตำหนิของสินค้าอย่างละเอียด ไม่หลอกลวงและฉ้อโกงในการซื้อขาย ผลลัพธ์จากการมีอามานะห์ หนึ่ง ได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ และได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ เพราะการดำรงไว้ซึ่งอามานะห์และออกห่างจากการคดโกง เป็นการน้อมปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ และห่างไกลจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม สอง ก่อให้เกิดผลดีต่อผู้คน เพราะเงื่อนไขของอามานะห์คือจำเป็นต้องคัดเลือก คนที่สามารถรักษาอามานะห์ได้ดีที่สุด สาม ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบริสุทธิ์ใจ ทำให้ทุกคนได้รับสิทธิของตน ด้วยความภาคภูมิ สาม ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบริสุทธิ์ใจ ทำให้ทุกคนได้รับสิทธิของตนเองด้วยความภาคภูมิใจ สี่ ความเชื่อใจกันและความรักต่อกัน จะแพร่กระจายไปในหมู่ชน โดยที่แต่ละคนได้สร้างความปลอดภัยให้แก่เพื่อนบ้าน มิตรสหาย ผู้ใกล้ชิด และคนที่ทำงานร่วมกับเขา ทำให้สายสัมพันธ์และความผูกพันระหว่างพวกเขาแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ห้า ปกปิดความลับที่ไม่พึงเปิดเผยของครอบครัว